ตัว Tune Series ฮะ feeling แบบว่าโอ้โหละเอียดจัดอะอยากปรับแบบเป็นคนซนคนที่อยากเทพอยากสุดแบบของเต็มอะผมแนะนำครับ สวัสดีครับพบกับผมนนท์ร้าน Auto Glam ครับร้านแต่งรถอยุธยาเป็นร้านแต่งรถครบวงจรครับโช้คสตัดอัปเกรดแม็กยางช่วงล่างครบจบที่เดียวครับเจอกันอีกหนึ่งคลิปฮะจากคลิปที่แล้วทำรีวิวช่วงล่างสตัดอัปเกรดของรถเก๋งก็มีพี่ๆเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยทักกันเข้ามาถามใน inbox เลยบอกว่าอ้าวแล้วตระกูลกระบะไม่มีหรอ พี พี วี ไม่มีหรอไม่ทำบ้างหรอได้ครับจัดไปครับอีกหนึ่งคลิปฮะวันนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวนะครับสินค้าตัวชุดโช้คอัพอัปเกรดเนี่ยของตระกูลรถกระบะแล้วก็ พี พี วี โดยเฉพาะนะฮะสำหรับคลิปนี้เริ่มกันเลยนะครับด้วยแบรนด์ที่ผมมีนะฮะผมติดตั้งทุกวันใส่แล้วจบ feedback ดีกลับบ้านไปไม่มีปัญหาราคาเข้าถึงง่ายก็จะเป็นแบรนด์ profender ครับเป็นแบรนด์คนไทยโรงงานอยู่ในเมืองไทยครับสินค้ามีรับประกันที่ดีราคามีตั้งแต่หลักพันยันหลักหมื่นนะฮะ profender อัพเปลี่ยนราคาใหม่แล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภานะฮะขึ้นมาประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะต้องแจ้งก่อนนะครับจริงๆมันมีราคาตั้งแต่สีเหลืองเนี่ยราคาก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะฮะมาเริ่มกันเลยครับกับตัวเริ่มต้นที่ผมมีนะครับ monotube สองจุดศูนย์ ตัวนี้ครับสามารถปรับสูงต่ำใช้กับสปริงเดิมที่มาจากโรงงานได้สำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะข้อดีอย่างหนึ่งคือสามารถเปิดซ่อมได้ครับตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับพ่อบ้านที่ต้องการงบไม่สูงมากนะครับราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้การรับประกันก็รับประกันหนึ่งปีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการอยากแบบว่าปรับ feeling ได้เลือกความนุ่มนวลปรับระดับตอบโจทย์การใช้งานของเราได้มากขึ้นก็จะเป็นตัว monotube sub tank ปรับแปดตัวนี้ครับก็จะมีตัว sub tank แบบนี้ปกติเนี่ยค่าน้ำมันเนี่ยที่อยู่ในกระบอกนะครับ
A few moments later.
ปกติเนี่ยครับตัวค่าน้ำมันเนี่ยจะอยู่ในกระบอกครึ่งหนึ่งนะครับแก๊สก็จะอยู่ด้านล่างครึ่งหนึ่งนะฮะเวลาเราอัปเกรดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการอัปเกรดโช้คให้มีความเสถียรขึ้นนิ่งขึ้นก็ต้องเป็นตัว sub tank ตัวนี้ฮะ sub tank คือข้อดีก็คือสามารถ rebound ได้นะครับเป็นตัวปรับระดับนะครับตั้งแต่หนึ่งถึงแปดเนี่ยสามารถเลือก feeling เนี่ยความนุ่มแข็งเลขมากก็จะเป็นตึงขึ้นนะฮะมันสามารถระบายความร้อนได้ดีนะฮะตัวคีบตัวมันเองเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนตัว heat sink นะฮะที่สามารถระบายความร้อนได้ตัวลูกสูบของตัว sub tank เนี่ยก็จะไปอยู่ข้างในด้านนี้เวลาทำงานเนี่ยมันก็จะมาระบายความร้อนตรงนี้ความร้อนจะไม่สะสมอยู่ที่แกนโช้คนะฮะถ้าเป็นตัว sub tank หน้าหลังก็จะอยู่ที่ สามหมื่น สี่พัน บาทนะครับสำหรับตัว sub tank ตัวนี้หน้าหลังนะฮะ Mono สองจุดศูนย์ ถ้าคนที่ต้องการแบบติดตั้งง่ายๆ ก็จะเป็นตัว Piggyback แบบนี้เหมือนคนตะพายเป้ครับติดอยู่หลังโช้คเลย แต่ต้องบอกว่ารถบางรุ่นก็อาจจะติดตั้งไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัว Piggyback เนี่ยพื้นที่ด้านหลังอย่าง MU-X บางรุ่นเนี่ยก็จะติดพวกกันโคลงติดโช้คอะไรต่างๆเนี่ยจะใส่ไม่ได้จะติดเป็น sub tank แยกแทนสำหรับเจ้าตัว Piggyback แล้วก็ตัว sub tank แบบนี้นะฮะข้อดีแตกต่างกันครับสำหรับตัว Piggyback กับตัว sub tank แยก ถามว่า sub tank แยกกับ Piggyback เนี่ยมีข้อดีไหมต่างกันไหมต่างกันนิดหน่อยครับเรื่องของน้ำมันแล้วกัน เนื่องด้วยว่าน้ำมันเนี่ย sub tank แยกเนี่ยในระบบจะเยอะกว่าตัว Piggyback เพราะว่าสายของ Piggyback จะสั้นกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ feeling ในการปรับนี้ด้วยนะฮะแต่เท่าที่ลองมาแล้วก็ตัวรถผมเองเนี่ยใช้ตัว พี พี วี อยู่แล้วผมใช้ Everest อยู่ ผมติดทั้งตัว sub tank แยกแล้วก็ตัว Piggyback เนี่ยมีความต่างนั่นคือความนุ่มนวลที่ต่างกันประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ รู้สึกได้นะฮะความความรู้สึกของผมนะ สำหรับตัว Piggyback เนี่ยถ้าเกิดจับคู่กับ sub tank หน้าก็จะอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน สำหรับเจ้าตัว Piggyback ตัวนี้ แต่ถ้าเป็นตัว sub tank แยกก็จะถูกกว่าอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน บาทสำหรับตัว sub tank แยกนะครับ ก็ติดตั้งได้ทุกรุ่นเลยครับ ตั้งแต่ Revo Rocco Fortuner เก่าใหม่ Ford Everest Mazda บี ที ฮะ Pajero นะครับ Pajero ส่วนมากจะต้องติดเป็นตัว sub tank แบบนี้ครับ เพราะว่าพื้นที่ของช่วงล่าง Pajero เนี่ยจะค่อนข้างแคบครับ ก็เลยต้องติดตั้งเป็นตัว sub tank แบบนี้ เพื่อนๆขี่รุ่นไหนติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ติดตั้งครบใส่พร้อมตั้งศูนย์ให้เหมือนกันครับ ทุกตัวเวลาเปลี่ยนโช้คอีกหนึ่งตัวนะครับที่เราติดตั้งบ่อยมากๆ นั่นก็คือเจ้าตัว Queen Series ฮะสำหรับรถที่ต้องการ feeling ที่นุ่มนวลขึ้น ดูดถนนขึ้นเกาะถนนขึ้นนะฮะอยากได้เผื่อไว้โหลดด้วยอนาคตสำหรับ พ่อบ้านที่ต้องการโหลดอยากจัดทรงสำหรับตัว Queen Series ก็จะเป็นการโหลดสไลด์กระบอกนะฮะสามารถโหลดได้ถึง สอง นิ้วถึง สอง นิ้วครึ่งนะฮะแต่ถ้าเป็น MU-X เนี่ยสามารถโหลดได้ถึง สาม นิ้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Queen Series คุณสมบัติก็ปรับหนืดนะครับปรับนุ่มแข็งเนี่ยได้ สิบหก ระดับครับปรับสูงต่ำสไลด์กระบอกครับรับประกัน หนึ่ง ปีเหมือนเดิม ราคาถ้าเป็นตัว Queen Series หลัง Queen Series เหมือนกันจะอยู่ที่ สามหมื่นหกพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับตัว Queen Series นะฮะถ้าเป็นรถกระบะบางคันต้องการหลังที่สามารถปรับนุ่มแข็งได้ เลือกเป็นตัว sub tank หรือไม่ก็ตัว Piggyback ได้ก็จะอยู่ที่ราคาก็จะเพิ่มมาอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น บาทนะครับต่อมาครับรถโหลดแล้วจะมีตัวที่สามารถโหลดได้แล้วต้องการ performance ที่สูงขึ้นไปอีกนี่เลยครับ Product ใหม่ครับจากทางค่าย profender ฮะนั่นก็คือเจ้าตัว Tune Series ฮะเป็นโช้คแบบกลับหัวครับเป็น upside down แบบนี้ฮะความเสถียรในการขับขี่หรือการยึดเกาะถนนเนี่ยก็จะเสถียรกว่าโช้คที่เป็นตั้งตรงปกตินะฮะคุณสมบัติก็จะมากกว่าตัว Queen Series ตรงที่ว่า สามารถปรับ bump ได้นะครับ ได้อีก แปด ระดับสำหรับคนที่ feeling แบบว่าโอ้โหละเอียดจัดอะอยากปรับแบบเป็นคนซนนะอะถ้าเกิดต้องการแบบ feeling เทพๆเนี่ยสำหรับตัว Tune Series เนี่ยตอบโจทย์แน่นอน แล้วก็คนที่อยากเทพอยากสุดแบบของเต็มอะผมแนะนำครับ ปรับ rebound เพิ่มได้ด้วยนะครับ ปรับ rebound ได้อีก แปด นะครับ แล้วก็ปรับ bump ได้ แปด นะครับ ปรับสูงต่ำถึง สาม นิ้วนะครับสำหรับเจ้าตัว m i X Legender ก็ประมาณ สอง นิ้วถึง สอง นิ้วครึ่งนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ราคายกชุดเลยก็จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามร้อย บาทนะครับสำหรับเจ้าตัว Tune Series ตัวนี้ก็จะมี sub tank มาให้ระบายความร้อนเนี่ย sub tank ใหญ่มาก สามารถระบายความร้อนได้ดีขึ้นไปอีกระดับหนึ่งสำหรับคนที่งบถึงนะฮะต้องการความพรีเมียมที่มากกว่าเดิมนะฮะที่แตกต่างจากตัว Queen Series ไปอีกสำหรับตัวนี้ก็รองรับได้ยันล้อแบบใหญ่ๆครับขอบ ยี่สิบ ยาง all terrain เนี่ยสบายมากเอาอยู่ฮะคู่กับสปริงหลังที่โหลดได้อีกก็ทำให้มันนุ่มนวลขึ้นอีกครับสำหรับเจ้าตัว Tune Series ตัวนี้ฮะอีกหนึ่งตัวครับสำหรับสายยกฮะพี่ๆถามมาว่าแล้วถ้ายกล่ะจะใส่ตัวไหน นี่ตัวนี้เลยครับ โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะฮะ sub tank ใหญ่อย่างนี้ครับเป็นโช้ค upside down สามารถยกได้นะครับสองนิ้วถึง สอง นิ้วครึ่งนะครับปรับ แปด ระดับเหมือนเคยครับเป็นตัวปรับ แปด นะฮะโหลดไม่ได้ครับความสูงจะเป็น standard สำหรับเจ้าตัว โอ อี เอ็ม สองจุดห้า ตัวนี้นะฮะเซตหน้าหลังก็จะอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน บาทเป็น Product อีกหนึ่งตัวที่สำหรับสายยก ยางมัด ยาง all terrain นะฮะที่ผมใส่บ่อยก็จะเป็น Everest ก็มี Fortuner บ้างนะครับสำหรับคนที่ต้องการยกแนะนำตัวนี้ถ้างบถึงนะฮะข้างหน้าตัวยกเทพแล้วจะมีตัวเทพอีกหนึ่งตัวฮะเป็นอีกหนึ่ง Product ที่ผมบอกได้เลยว่าสำหรับสายยกแล้วอยากเทพอยากสุดเหมือนสายหมอบต้องเป็นตัวทูนใช่ไหมตัวยกถ้าข้างหลังอยากเทพอยากแบบมีของไว้คุยกับเพื่อนก็ต้องเป็นตัวนี้เลยครับ บายพาสครับ bypass bypass ที่นี้คือเป็นการแยกระบบน้ำมันออกมาด้านข้างมีท่อสั้นท่อยาวสำหรับโช้คหลังถ้าเกิดคนที่ยก สอง นิ้ว สาม นิ้วแล้วเนี่ยยางใหญ่ยาง บี เอฟ ยาง all terrain ใหญ่ๆหนักๆเนี่ยเจ้าตัวนี้ถ้าเกิดคนที่ต้องการความเทพก็แนะนำครับเป็นโช้คบายพาสปรับได้ทั้งหมดเนี่ยขาละ ยี่สิบสี่ นะครับปรับได้เลยครับขาสั้นเนี่ยปรับ low speed นะครับขายาวปรับ high speed นะครับปรับ bump ได้อีก ยี่สิบสี่ ระดับสำหรับคนที่ต้องการความละเอียดมากๆนะฮะราคาพร้อมตัว โอ อี เอ็ม สองจุดห้า ก็จะอยู่ที่ แปดหมื่น บาทนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ถ้างบถึงนะฮะแนะนำครับสำหรับเจ้าตัว Bypass กับ โอ อี เอ็ม สองจุดห้า ราคาไม่ต้องพูดถึงครับอาจจะสูงหน่อยแต่ถ้าเกิดเทียบกับราคาที่เป็นตัวโช้คนอกครับผมมองว่าถ้าคนที่ต้องการ โช้คที่ไม่ได้ติดแบรนด์ขนาดว่าต้องเป็นโช้คเทพโช้คนอกเนี่ยผมก็แนะนำเป็นแบรนด์คนไทย Profender ตัวนี้ก็ถือว่าจบครับสำหรับรถที่ยกแล้วนะครับยกสูงขึ้นมา step ที่เหนือจากของเดิมเนี่ยดัดแปลงให้มันสูงขึ้นเนี่ยก็จะต้องใส่เจ้าปีกนกปรับองศา ปีกนกปรับองศาช่วยอะไร เป็นตัวที่ทำให้ถ้าเข้าใจง่ายๆครับเวลาจะตั้งศูนย์เนี่ยที่ยกขึ้นมา สอง นิ้วเนี่ยล้อด้านบนเนี่ยมันจะพับ camber มันก็จะลบคือเราต้องทำให้มันเป็นศูนย์ครับปีกนกตัวนี้มันจะมาช่วยทำให้ล้อเนี่ยที่มันพับอยู่มันก็จะตั้งให้ตรงพอมันตรงปุ๊บเราก็จะตั้งศูนย์ได้ง่ายขับขี่มันก็จะเกาะถนนกว่า ถ้าเกิดคนที่ยกสองแล้วไม่เปลี่ยนปีกนกเนี่ยพวงมาลัยก็จะดิ้นดิ้นไวๆเหมือนรถไม่เกาะถนนอะไรประมาณนี้ครับถ้าใส่ปีกนกตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับตั้งศูนย์ตรงเป๊ะนะฮะก็สำหรับเจ้าปีกนกตัวนี้นะครับสนนราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับสำหรับซื้อแยกนะฮะถ้าเกิดซื้อพร้อมโช้คชุด strut ก็สามารถลดได้อีกนะฮะก็จัดเป็นโปรให้นะฮะที่ร้านเราก็มีทั้ง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ด้วยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆใช้บัตรเครดิต อีกหนึ่งอันนะครับสำหรับรถที่ยกหรือโหลดหรือเป็นตระกูล พี พี วี นะฮะอย่าง Fortuner มิว เอ็กซ์ ที่ด้านหลังเป็นคอยสปริงเนี่ยก็จะเป็นตัวสปริงตัวนี้ครับสปริง Progressive ที่ร้านเราก็มีครับข้อดีของสปริง Progressive คือขับรอบต่ำก็จะนุ่มนวลนะครับขับความเร็วสูงในช่วง bump แรงๆก็จะยืดยุบได้นุ่มนวลขึ้นนะสำหรับสปริง Progressive ก็จะอยู่ที่ราคาซื้อเปล่าๆก็อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับประมาณนี้ครับสำหรับ product ของ profender ที่ร้านเรามีแล้วก็ติดตั้งใส่กันแบบว่าทุกวันนะฮะเป็นตัวจบที่ผมมีนะครับสินค้าทุกตัวที่ร้านนะครับที่พูดมาทั้งหมดมีการรับประกันให้นะครับหนึ่งปีนะครับการดูแลหลังการขายเนี่ยก็ดูแลให้ตลอดอายุโช้คเลยครับปรับเซตต่างๆเนี่ยที่ร้านเรา Auto Glam เนี่ยดูแลแล้วก็เซตให้ฟรีตลอดจริงๆนะฮะอายุโช้คให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับเราดูแลจริงๆฮะเพื่อนๆที่สงสัยในสินค้าบริการหรืออยากได้ความรู้ที่เกี่ยวกับช่วงล่างเพราะว่าเรื่องช่วงล่างเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันค่อนข้างละเอียดอ่อนเราคุยกันถึงเรื่อง feeling แล้วก็ความรู้สึกในการขับขี่สำหรับที่ร้านเราเนี่ย ติดตั้งเสร็จตั้งศูนย์เสร็จเนี่ยเราก็จะไปลองพาลูกค้าไปลองถ้าถ้าเป็นไปได้นะครับชวนลูกค้าไปลองแล้วก็เราก็จะเซตให้จนจนกว่าจะพอใจครับเข้าใจในความรู้สึกของลูกค้าบางคนบางทีโทรมาถามแล้วก็คุยกันเนี่ยบางทีมันคุยกันไม่ค่อยเข้าใจครับเพราะว่า feeling ของโช้คแต่ละคนเนี่ยก็ชอบไม่เหมือนกันนะฮะถ้าต้องการสินค้าตัวไหนอยากได้อะไรติดต่อสอบถามเข้ามาในเพจร้าน Auto Glam อยุธยาได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ครับคลิปวิดีโอหน้ามีสินค้าจะมารีวิวตัวไหนอีกก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด sub ช่อง YouTube ร้าน Auto Glam ไว้ด้วยนะฮะลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ